สวัสดีครับ วันนี้ก็มาซ่อมตู้เย็นครับซิงเกอร์ 5.5 คิวครับ ประตูขาดครับ ประตูขาดออกจากกันครับ ประตูขาดออกจากกันครับ นี่ครับ สนิมกินหมดครับในตัวนี้ สนิมกินหมดครับ ผมจะมาเอาเหล็กมาใส่แล้วก็ออกขาขึ้นมานิดหนึ่งครับ ก็ เป็นว่าอันเสร็จพิธีครับ นี่ครับผมก็เอาเหล็กใส่เข้าไปนะขายื่นขึ้นมา ผมก็ออกเหล็ก หมุนน็อตยึดกับตัวขา เหล็กยึดกับขาข้างล่างไว้ครับ แท่นขา น็อตมีน็อตอยู่4ตัวครับ แล้วก็ออกขา ยื่นขึ้นมานิดหนึ่งยื่นขึ้นมานิดหนึ่งขึ้นกับรูครับ พอวางนอนอย่างนี้ก็ได้ระดับพอดีครับ ไม่ต้องขยับเข้าขยับออก พอดีปิดพอดีครับ ปิดพอดีเลยครับนี่ปิดพอดีเลยครับ ทำไม่ยากครับ ทำไม่ยากครับ นี่ปิดพอดีครับ โอ้สวยเลยครับ เวลาเราออกนั้นเราต้องให้นอนลง ระยะอันออกขาขึ้นมาข้างบน มันจะได้ตรงอันขอบยางก็จะได้เสมอกันพอดีครับ ปิดพอดีครับนี่ปิดพอดีเลย ครับถือว่าแบบนี้ก็โอเคครับ ถือว่าแบบนี้ก็โอเคครับ มาดูใกล้ๆครับ ผมเอาเด็กแผ่นหนึ่งตัวใส่ครับเอาเด็กแผ่น สี่เหลี่ยมตัดเด็กแผ่นสี่เหลี่ยมใส่แล้วครับผมหมุนน็อตไป4ตัว ผมก็ออกขายื่นขึ้นมา ที่ตรงกับรูของประตู พอยื่นขาขึ้นมาก็เอา ตู้เย็นนอนๆตรงนิดหนึ่งก็มันจะพอดีครับ เราไม่ต้องไปกะระยะ